จะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดเดียว
หลังเดินเดินไปไปไป
เร็ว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 รีบมาเร็วรีบมาเร็วส่งไปดิส่งไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ผ่านได้ยังวะ
โย ไปเหมือนเดิม Go to fun แต่มีคนบล็อกกู
ผ่านทำไหม
ก็ station อ่ะ
station เราไปแล้วไง ตอนแรกเราไปแล้วลืมแล้วไม่ได้เล่นนานเกิน โอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเกะกะวะ
กูติดว่ะทำไงดีวะ
เออ เกะกะวะโอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ใครวะไอ้เหี้ยนี่ใครวะ
โอ้ยเกะกะเว้ยเกะกะเว้ย
โอ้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 ไปไปแล้วไป
โอ้
What the fuck
มีคนบล็อกกู
อันหนึ่งนะ ต้องใช้วิธีเดิมอ่ะ
เออเหมือน เซวีเดิมอ่ะแล้วก็
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ทำให้มันบักเลยมึงทำให้มันบักเลย
แล้ว เออแล้วเดี๋ยวพวกกูก็รีพวกกูก็แค่รีกัน
โอ้ยเอารอบนี้แม่งมา
เอา
เออ
เชี่ยอะไรเนี่ย ให้กูผมเป็นคน
แล้ววิ่งไปโดนแอบด้วยเหรอ บ้ายัง
<laughs> กูตาย
เอาติดด่านเนี่ยไปชั่วโมงอะ เราฟังเสียงเขานะครับ
รอดแล้วครับน้อง
แล้วเดี๋ยวกูไปลองให้ มันบักยัง หายบักยัง หายแล้วหายแล้วป่ะบักแล้ว ไอ้เหี้ยบัก
เอ้า
รอเสาร์วันนั้นอะภาวนาให้มันถึงไว
รอดแล้ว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 
คุณไม่ต้องห่วงครับ
ๆรอแล้วเหรอไปเทียน
เจอเจอ
เฮ้ย
โอ้ยกำแพงอร่อยยังเลยอะ
เข้าไปแบบพี่ปะ แต่นี่มึงจะรีมันจบจบ
ทำไมไอ้ในรูปมันหน้าจอดำปะ
ไอ้นนท์มานี่ไงมันขับผ่านแล้วไง
ขาดผ่านแล้วไงก็รอคนอื่น จบก่อน มันต้องรอคนอื่นจบก่อน
เย็ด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 
อุ้ย ไอ้นุ่น ไอ้นุ่นมาได้
เย็ดเย็ดเย็ด
รถแตกละร้อย
ยำกระหม่อมเนี่ย
บอก
เชี่ย เชี่ย กูอยู่ไหน
ยำ
กูก็ไม่รู้
เฮ้ยได้นิว
กูยังไม่รู้เลยว่ากูอยู่ไหน
โอ้ได้ใครเอ่ย
แล้วด่านนี้มีผีไหมเนี่ย
ยำ
ไม่มีไม่มี
แต่ไอ้นิกโดนหักคอใช่เหรอวะ
ถ้ามึงเข้าไปที่มืดอะโดน
เฮ้ย ใครอะ
อ้าว
เราคือใคร
ใคร
ชุบไปชุบไปอืม
อืม
เอา
โอเคโอเค
กูไม่เจอใครเฮีย
ต้อง
เฮ้ยอะไรมืดๆโอ้อย่าเข้าที่มืดๆแล้วกัน
เฮ้ยกูขึ้นได้ด้วยเว้ย
กูเตือนไว้ขนาดเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ข้างหลัง หลัง อ้าว มาดิ
ว่าหลอนกันเองอ่ะดูจากทรง
มาดิ
หวัดดีหวัดดี
ผ่านแล้วนะผ่านแล้วนะผ่านแล้วนะรออยู่รออยู่
แล้วเมื่อกี้ใครอะไป
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
กูเองครับ
ไม่ชอบอ่ะ
ไปทางนี้เหรอนนท์
น่าจะอย่างนั้น
มึงลงไปเหรอตอนนั้นอะ
ไม่นะ
แล้วทางนี้กูเพิ่งมาไม่ใช่เหรอวะ ทางจุดเกิดกูเนี่ย เอ๊ะกูเกิดตรงนี้นี่เนี่ยเกิดเนี้ย
ไม่มืดจัดไม่อยากไม่กล้าไปเลย
กูว่าทางอาจจะเป็นทางนู้นก็ได้นะยิงมาทางไหนกันวะ
กูมาทางตรง
มาจากทางนู้นตรงข้ามอ่ะ
มาทางไหน
อืม
ไอ้นู่นเหรออะไรชั้นเหรอ
เนี่ยมาเสียงนี้ก็ได้นี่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 
มาทางนี้เหรอ
ไม่ทางนี้ไม่เคยมาเฮ้ย
อันนี้มันลงไปอ่ะอย่าเลยเชื่อกู
รู้ว่าเสียง
เอ้า <laughs> รู้ว่าเสียโอเค รู้เลย
เอาตัน
อ้าวลง ลงไปเลยเหรอ
ว้ายเหี้ย
ช้าจังวะ
แตก
กูแตกกลับขึ้นมาไอ้น้องกลับขึ้นมา
นี่ นี่
อย่าลงไป
อะไร
เหตุการณ์เหตุการณ์เหตุการณ์มันเกิดต่อหน้ากู
กำ ไอ้เหี้ยมันเป็น impostor เหรออะไรเหี้ย
เฮียไม่เดินข้ามผมลงไปโดเราไปเดียวดีๆ
เหี้ย impostor ไอ้สัตว์กูไม่ไหวละ
ฆ่าผมแล้ว
ไปละ
ไปแล้ว
เราเราเดาสักทีไหมมุมมืดอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง
มันจะมันจะเป็นมันมันจะเป็นมุมมืดมันจะแค่มืดแค่นิดเดียวอ่ะแล้วมันก็จะสว่างเลยมันจะไม่มันจะไม่มืดยาวอ่ะ
เนี่ยเจอแล้วกูว่าทางนี้แหละ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอเนี่ย
ใช่เหรอวะนี่
ไอ้เหี้ย
<laughs> กลับละใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย ใช่เหรออันนี้นะ
ลงไปแล้วครับ ใช่ใช่ถ้าจำไม่ผิดนะอ่าไม่ผิดอะถูกแล้ว
ที่มันมีไอ้คนจ้องเราเลยนะ
มันจะมันจะมืดก่อนมันจะมืดก่อนเข้าไปเลย
เทียนเข้าไปเลย
เนี่ยถูกแล้วเนี่ยหนาโนอยู่ไกลๆนู่น
เฮ้ย โอ้ยเหี้ย ตอนนี้กูเห็นตั้งนานละไอ้เหี้ยแต่กูไม่เคยเข้ามาไอ้เหี้ย
เรา เออเราเรามาถูกเว้ยแต่เราไม่ได้เข้าเออ
เหี้ยกูดูตัวเหี้ยมันจ้องไอ้สัตว์
กูอะเคยเข้าอะแต่จำไม่ได้
กูดูตัวเหี้ยมันแมงจ้องไอ้สัตว์เอ้ย
เออ ไอ้เฮียโนยืนนิ่งโคตรน่ากลัวเลยเป็นกู
เอ้ยนั่นไง
เฮ้ย
ก็กลัวตัวไอ้เหี้ย
เจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เลย
เฮ้ยป้ายป้าย
ป้ายป้ายชูป้ายชูป้าย
เอาเหี้ยวิ่งหนีไปละไอ้เหี้ยนั่น skinwalker ไอ้สัตว์
<laughs> มัน มันโดนเป็น skinwalker เฮีย
ไอ้เหี้ยมันเดินนั่นเดียวดิ
skinwalker มันต้องพุ่งหาเราไม่ใช่เหรอไอ้มันไม่วิ่งหนีอะ
มันจะพูด hello แล้วก็ชาร์จมึงเลยอ่ะ
แปด
ฮัลโหล
Hello
เรียนอยากเล่นน้ำก็โดดล้งไปได้นะเรียน
มาถึงแล ว ฮะ
โดดได้นะลงได้นะนานเนี้ย
อืม
แต่อยู่นานก็อันตรายเหมือนกัน
โอเคไม่ไป
มีห่วงยางอะเล่นได้นะเรียน
จริงเหรอ เป็นไรไหมเนี่ยคุณ
มันมีทางขึ้นอยู่เรียนไปเลย
บางครั้งก็ไม่ต้องเชียร์กันแหละ
ไป
โนรู้จักไหมโซคาลิเบอร์
No
เกม พี วี พี
วิ่งก่อนนนท์วิ่งก่อน
เฮ้ย
วิ่งแล้วน้องวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรอยู่ด้านหลังกูเสียงอะไรอยู่ด้านหลังกู
ไม่รู้กู ไม่รู้
Run for your life น้อง Run for your life
ไอ้เหี้ยเทียน
ไว้ไว้ไว้เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยกูเนี่ย
โอ้ยมึงจะโดน
ติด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 โทษโทษโทษอืมซิกแซก
ติ๊กแซกติ๊กแซกกูตาย
ซิกแซก
เอาของหายไปแล้วไม่รู้
ไอ้คนบอกซิกแซกไม่กระโดดติดขื่อ ไอ้คนบอกซิกแซกไม่กระโดดติดขื่อไอ้เหี้ย
โอเค
ไม่เว้ยวันอะไรนะลืมไปว่าทางนั้นมันไปไม่ได้เว้ยอุ้ยโอ้โหด่านนี้เฮีย
อ้าวมาแล้ว
ไปเก็บเทปเคลียร์ให้หมดนะ
อันนี้ มึงคุ้นใช่ไหมเดี๋ยว
เออเออมันกูเคยเล่น Roblox มาอยู่
เอาไปสักคนอันอะ
มันมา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 
ไม่รู้เก็บทะลุไม่ได้แล้วทะลุได้อยู่ เฮ้ยใครวิ่งอ่ะแถวเนี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หาแล้ว
เออ
มันมานี่มานี่มานี่
ไป
เปิดคอมนี้
เอ้ยไอ ไอแมปดอเนี่ยไอเหี้ยกูจำได้ละแมปดอใช่ไหม
ใครก็ได้เปิดคอม
ใครโดน
ลง
พร้อมกดนะ
เอ้ากูไม่โดนกูไม่โดน แม่งอยู่หน้ากูไม่โดนเว้ย มันอยู่แบบตรงหน้าเลยอ่ะ
เหลือกี่อันดูดิ เอา
ไม่รู้
เปิดแล้ว
จะเปิดอะไรเหลือกี่อันนะ
ใครอยู่กูอะ
กูกูกู
เหี้ยเนี่ย
ฝั่งไอ้นิกมีอันหนึ่ง
อู้ไหนไหนไหน
ตรงหลังตู้อะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ
ตรงตรงนี้ใช่ไหม
เออตู้มึงอะ
ตรงนี้นะ
เออเออเนี่ยใช่เออตู้ที่มึงหันหน้าไปกินเนี่ย
ปึ๊บผมปึ๊บปั๊บ
โอเคมีตรงนี้อีกอันนึง
ชั้นนี้เคลียร์ชั้นนี้เคลียร์ฝั่งกูเคลียร์หมดแล้ว
เดี๋ยว ไฟกำลังจะดับละ กดกิ่งนะกดกิ่งนะ
เฮ้ยเดินมาหาพ่อมึงอะ
กดกิ่งกดกิ่งกดกิ่ง
ไฟดับแล้วเปิดไฟ ไปเกียร์นะ
เท่าไหร่เนี่ยเปิดคอมดูดิ
เปิดได้หน่อยเดี๋ยวคนหนึ่งเปิดแล้วถอยอะ
เฮ้ยใครวิ่งเร็วโคตรเร็วเลยมึงโปเนี่ย
เปิดอยู่เปิดอยู่ ใครวะ
ไม่รู้วิ่งไปตรงกลางอะ หรือหรือกี่อันเอ้า
ไม่มีไม่มีกิ่งรอนะ
หมดแล้ว
ไม่รู้ลองดูใครอยู่ตรงกลางเอ้ยระวังนะ
หรือกี่อัน
เสร็จแล้วมั้งน่ะ
เฮ้ย เสร็จแล้วเอ้ยเสร็จแล้วไอ้เหี้ย
เรียบร้อ ยเอกเดียวจบเว้ย
เข้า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 
โอ้จบแล้ว
เดี๋ยวเริ่มวิ่งมาวิ่งมา
ผีมันหายไปแล้วเว้ยมันโดนดูดไปแล้ว
เออ แล้วอีกคนไปไหนวะ
อยู่ไงก็อยู่ด้วยกันเนี่ยรอก่อนรอก่อน
เอ้า
คอมเนี่ย
ต้องใช้เวลารอมันหนึ่ง
ไอ้ไฟฉาย
มันพูดเชียแล้วแอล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 
เอเลี่ยน
โย่เทคเดียวผ่านเว้ย
เฮ้ย
สามัคคีกันจังเลยพวกเลย
เอาเนี่ยเราต้องวิ่งกันไปไป
ไอ้ด่านนี้ด่านอะไรยังไงครับพี่
ชั้นที่อะไรต้องวิ่งไปที่อะไรน่ะวิ่งไปเท่าไหร่น่ะ
วิ่งไปที่สามสิบกว่ามั้งแล้วกันจะข้ามไป
เอาชัวร์ๆนะ
รู้อะถ่ายไปโน่นเดี๋ยว
วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าตัวเลขมันจะโดดอ่ะมันจะข้าม
เดี๋ยวข้ามจากสามสิบปี
ไปเก้าสิบเก้าสิบหก
นี่เลย เออ
เดี๋ยวเอาวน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 
พวกมึงถึงชั้นที่เท่าไหร่เนี่ย
สิบสิบสี่สิบห้าละ
ยี่สิบ
ไอ้เหี้ยกู
กูสิบเจ็ดละ
กูสิบสองอยู่เลย
ไปเรื่อยๆมันไม่มีอะไรหรอก
ไปเลย ผม สิบเก้าละ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสอง สามสิบสาม
สี่สิบ
สามสิบสี่
ยังไม่ถึงแล้วเนี่ย นนท์เจอไหม
สามสิบห้า ยังไม่เจอเลยก็วิ่งสามหกอยู่เลย สามเจ็ด
เนี่ยเจอละ แล้วก็
สามแปด
ไปแล้วครับจังหวะนี้ผ่านไปแล้ว
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยหายไปแล้ว <laughs> ไอ้เจ้าแม่งโดนผ่านหน้ากู
เฮ้ยกูโดดลงไปแล้วไอ้ที่กูโดดลงไปเฉยเลยเอาเอา
สี่สิบเอ็ด
มันไม่โดดกูเอากูบักกูบักไอ้เฮ้ยกูบักเครียดเลย
สี่สิบสอง เนี่ยไอ้ฉัน
What the fuck
เอ้าเอากูผ่านเลย กู
เอาไอ้นี่
เลย
บักไอ้เหี้ย
กูเห็นใครไม่รู้ตกลงไปอ่ะตรงกลางอ่ะแล้วเห็นตกลงไปเลยอ่ะ
กู กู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 มันเป็นการโนคลิปเว้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโน่นลงมาชนกูบักเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครอีกแล้ววะ
<laughs>
แม่งชนกูบักเลยฮะแต่
เออ
ไอ้
กูหน้าขาวไปกับไอ้โน่นอะ
เมื่อกี้ใครตกลงไปอีกแล้ววะ
ไอ้นนท์เนี่ย
กูเอง
ไม่รู้ว่าเทียนโดดลงมาได้เลยเปล่าหรือว่าต้องไปเก้าสิบสี่ก่อนแล้วค่อยโดดลงมา
ไอ้เหี้ยตะกี้เมื่อกี้กูยังไม่ถึงชั้นสามสิบชั้นสามสิบมึงเลยเก้าสิบมึงเลยไอ้เหี้ยแล้วมึงชนกูแล้วกูโดนกูโดนดูดลงมาเลย กูบักไอ้เหี้ยกูบักแล้วกูโดนดูดลงมา เหี้ยดูจอกูวิ่งอย่างเหี้ยเลย
สี่สิบสองนะ
ไปเรื่อยๆจนกว่าเลขมัน
เทนโดดลงได้มั้ง
เอ้ย
จะข้ามไปเลย
ถ้ามันเก้าสิบสี่อ่ะลงมาเลย
เออ
โดดมาเลย